เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเกาะหลังขุนพลกิเลนผยอง เดินทางไปที่บริษัทโตชิบาไทยแลนด์นะครับ ช่วงเช้าของวันที่ 4 มกราคมนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเรามาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะโตชิบานะครับ อยู่กับเรามายาวๆตั้งแต่ปี 2010 ณ เวลานี้ก็รวมแล้ว 8 ปีด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการไปสวัสดีปีใหม่เหล่าพี่ๆสปอนเซอร์ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราด้วยไปไกลๆนั่นเองนะครับ ในการนำทัพมาขอบคุณสปอนเซอร์อย่างโตชิบ้าในครั้งนี้นะครับ ก็นำโดยพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับโค้ชบานทศตวรรณศรีปานกุนซือใหญ่ของสโมสรกิเลนผยองของเรา และขุนพลกิเลนผยองของเราเกือบ full team นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ติดภารกิจเนี่ยจะต้องเดินทางมาหาโตชิบ้าทั้งหมดเลยล่ะครับ
อย่างนั้นนะฮะ ใช่ไหมฮะ เข้าไปขอถ่ายรูปได้เลยนะครับ มิวสิกวิดีโอเที่ยวพิเศษนะครับ
ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงบริษัทโตชิบาไทยแลนด์นะครับแม่ที่นี่ยังคงให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นเคย และก็มีกิมมิคแบบสบายๆน่ารักน่ารักแบบที่เห็นนี่แหละครับ ก็คือทางโตชิบาได้ปล่อยให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้มีโอกาสใกล้ชิดกับนักเตะขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้ meet and greet ได้ถ่ายรูปขอลายเซ็นกันแบบใกล้ชิดอย่างที่เห็นนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยภาพบรรยากาศประทับใจให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันครับ
นะครับเชิญไปถ่ายรูปได้เลยนะครับ มีน้องๆเยาวชนที่นั่งอยู่ถ่ายรูปด้วยนะครับ เพราะว่า นะปีตันสิวะนะใครไม่ได้ไป รีบๆนะครับเวลาเรามี
ไหนๆมาเยือนบริษัทโตชิบาไทยแลนด์แล้วนะครับ เราต้องไปพูดคุยกับผู้บริหารของทางโตชิบากันดีกว่านะครับ หลังจากที่อยู่ด้วยกันยาวๆมาถึง 8 ปี รวมไปถึงฤดูกาลหน้านะครับ เราจะได้โลดแล่นกันไปในถ้วยฟุตบอลเอเชียอย่าง AFC Champions League อีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชม
รู้สึกดีใจฮะก็เหมือนกับคุยกับคุณเป้ไว้นะครับว่า คุณเป้มาที่นี่ก็เหมือนกับมาบ้านที่สองนะฮะ เราก็มี เป็นสปอนเซอร์ให้เมืองทองมานานพอสมควรนะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นพี่น้องกันไปละนะครับ ดีใจมากฮะที่มากัน แล้วก็มีคนของเราก็เป็นแฟนของเมืองทองนั้นนะฮะ และคนข้างนอกมาด้วยครับ
ครับผมอย่างวันนี้มีกิจกรรมอะไรพิเศษไหมครับเพราะเห็นมีแฟนแฟนคลับเมืองทองหลายต่อหลายคนด้วย
เราก็มีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆฮะ แล้วก็จะทำให้เขามีความสุขมากที่สุดนะครับเพราะเขามาแล้วเนี่ย เขาบอกเขาอยากจะมาเจอนักเตะ เราก็จัดให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ด้วยความอนุเคราะห์ของทาง SCG เมืองทองด้วยนะครับ
สำหรับฤดูกาลหน้าครับฤดูกาล 2017 นะครับแล้ว SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้มีโอกาสไปโลดแล่นในถ้วยเอเชียด้วย ซึ่งน่าจะเป็นเป้าหมายที่ทางโตชิบะเองก็ต้องการด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วเมื่อก่อนเที่ยงเนี่ยได้ฟังที่คุณเป้ เล่าให้ฟังนะครับว่าจะไปที่ไหนบ้างนะฮะรู้สึกดีใจด้วยที่ทีมเมืองทองเนี่ยเติบโตขึ้นไปแล้วเป็น international มากขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมว่าเมืองทองจะเป็นทีมอันดับที่ทั่วโลกรู้จักนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะว่ามาเจอกันทุกๆปีต้นปีให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่ายังไงก็ตามแต่โตชิบ้าเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆสร้างสรรค์สังคมโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยเราคิดว่าเป็นสิ่งที่เรามุ่งมั่นที่จะทำกันต่อไปอะค่ะ
ผมรู้สึกวันนี้พนักงานโตชิบะเองจะ
โอ้ยตื่นเต้นเลยค่ะไม่เป็นอันทำงานเลยวันนี้นะคะกำลังบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเนี่ย เราอยากให้แฟนคลับมาที่นี่กันคือกันเยอะๆเพราะจะได้แบบใกล้ชิดนะคะเนี่ยมาทำ cooking ด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยค่ะมันจะทำให้รู้สึกว่าไม่ใช่แบบห่างไกลเป็นนักกีฬากับคนแต่ว่าสามารถเราก็เป็นคนกันเองให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาทำ cooking ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะสนุกดีค่ะ
สำหรับฤดูกาลหน้าก็คงจะอยู่กันแบบยาวๆต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะเนาะสิ่งดีๆที่สร้างสรรค์สังคมโตชิบ้าทำอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
หลังจากพูดคุยกับผู้บริหารโตชิบ้าแล้วนั้นนะครับ เราไปพูดคุยกับอดีตพรีเซนเตอร์ของโตชิบ้ากันบ้างนะครับ อย่างพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับแหมไม่ว่าจะกลับมาเยี่ยมเยือนบริษัทโตชิบ้ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ยังคงอบอุ่นเช่นเคยละครับ อยู่กับอดีตพรีเซนเตอร์ของโตชิบ้านะฮะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เดินทางมาขอบคุณโตชิบ้าบรรยากาศเป็นไงบ้างครับตอง
ครับ ก็เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาครับผมซึ่ง ก็ ทุกๆปีที่มาที่นี่ก็ผมว่าโตชิบ้าอยู่กับเรามาอย่างยาวนาน แล้วก็คือทุกๆครั้งที่มาก็อบอุ่นทุกครั้ง แล้วก็คือพี่ๆทีมงานที่นี่ก็น่ารักทุกคนก็ให้การต้อนรับเราอย่างดีเสมอมาครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่อยู่เคียงข้างพวกเรามาตลอดครับผม
ครับผมโดยเฉพาะที่บ้านตองเองก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของโตชิบ้าซะส่วนใหญ่
ใช่ครับก็เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านก็เป็นของโตชิบ้าหมดเลยครับผม ก็ผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพครับผม
ครับผมในปีหน้าครับเราจะไปโลดแล่นในทั่วเอเชียก็จะพาผลิตภัณฑ์โตชิบ้าไปในทั่วเอเชียด้วย
ครับแน่นอนครับก็คือพวกเราก็อยากจะตอบแทนโตชิบ้าที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดครับผมก็คือพวกเราก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด ในถ้วยเอเชียเพื่อ เพื่อทำให้คนอื่นรู้ว่าเราก็มีดีครับผมซึ่งก็อยากจะให้ทุกๆคนตามเชียร์พวกเราเหมือนเดิมครับผม
ฝากอะไรถึงกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์
ครับผมก็ผมว่าคือผมไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าอย่างที่บ้านผมเองผมก็ใช้กับตัวมาก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ของโตชิบ้าครับผมซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ผลิตภัณฑ์เขาก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ดีครับผมซึ่งผมว่าถ้าใครกำลังตัดสินใจเลือกระหว่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าก็อย่าลืมดูโตชิบ้าอย่าลืมเลือกโตชิบ้าผมว่าผลิตภัณฑ์อย่างที่ผมบอกว่ามีคุณภาพดีแน่นอนไม่ผิดหวังครับผม
นักฟุตบอลที่ได้แชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกคนล่าสุดนะหรือเก่งที่สุดในเอเชีย ชื่อโช นะปีนี้ก็2แชมป์นะครับเราหวังว่าปีหน้าเนี่ยจะมี
หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการมอบของที่ระลึกของผู้บริหารโตชิบ้าให้กับนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดและผู้บริหารนะครับ
ขอเรียนเชิญนักฟุตบอลทุกคนนะครับพี่แบนครับเชิญพี่แบนก่อนเลยครับพี่แบนทศวรรณศรีปานนะครับผู้หัวหน้าผู้ฝึกสอนกัปตันทีมนะครับธีรศิลป์แดงดานะครับวันนี้กัปตันโก้อยู่นะครับ น้องตังสารัตอยู่เย็นนะครับ
พี่เจชนาธิปสงกระสินเนี่ยกะจะเอาตุ๊กตาลิงน้อยของโตชิบ้าไซส์ใหญ่นี้กลับบ้านด้วยให้ได้นะครับซึ่งทางโตชิบ้าเองก็ใจดีมากๆนะครับมอบตุ๊กตาลิงน้อยไซส์ big แบบนี้ให้ชนาธิปสงกระสินเอากลับไปด้วยแหละครับ และนี่นะครับก็คือวันแรกของการเดินทางขอบคุณสวัสดีปีใหม่เหล่าพี่ๆสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราอย่างยาวนานนะครับเราเริ่มต้นกันที่โตชิบ้านะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่บริษัท SCG สำนักงานใหญ่นะครับเดี๋ยวยังไงแล้วเมืองทองทีวีของเราก็จะเกาะหลังขุนพลกิเลนผยองของเราไปอัปเดตความเคลื่อนไหวให้กับบรรดาแฟนคลับกิเลนผยองของเราได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยละครับท้ายที่สุดนี้นะครับถ้าเกิดแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนชอบสกู๊ปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตามติดช่องของเมืองทองทีวีของเราและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
พูดภาษาสเปนไม่ได้นะ ภาษาอังกฤษยังลำบากเลยครับ ท่าที่ท่านรัฐมนตรีท่านจะโปรดปรานนะฮะขอท่านี้มานะครับ ได้ถ่ายรูปนะครับกับขวัญใจของคุณนะครับ คุณเป็นคนที่ล่าลายเซ็นได้เยอะที่สุดนะครับ